ผมก่อนอื่นก็ขอสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ YouTube ช่องเบนซ์รถไถซิ่งนะครับ ครับมื้อนี้ก็สิมาบอกเทคนิคนะครับ เทคนิคการปั่นกบร่องกลางนะครับ ปั่นจังใด ให้มันกบได้ไวนะครับบ่ต้องแล่นรถหลายเทื่อนะครับ มาเบิ่งกันเลยนะครับ ครับโรตารี่นะครับที่ผมตั้งก็บอกไปแล้วนะครับ ก็คือให้ล้อหน้านะครับล้อหน้าข้างนี้นะครับ ล้อหน้าข้างซ้ายของเฮานะครับ เหยียบไปประมาณนี้นะครับ ก็คือเหยียบ อย่าให้มันลงร่องนะครับเหยียบไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปั่นไปสุดนะครับฝั่งนี้นะครับก็เหยียบมาคือกันนะครับ เฮาสิเอาทางด้านของ ปุกน้ำมันนะครับ ด้านของปุกน้ำมันนี่เขามาฝั่งนี้เขามาหาร่องนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายไปด้นนะครับ ที่บ่ค่อยได้ลงคลิปกันเนื่องจากว่างานนะครับช่วงนั้นมันเร่งนะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับนะมื้อนี้มีโอกาสนะครับมาถ่ายให้เบิ่งนะครับก็เป็นการเป็นเทคนิคการปั่นกบร่องกลางนะครับ สำหรับท่อนี่ก็เฮ็ดใหม่นะครับท่อนี่เฮ็ดพักใหม่ครับ นี่นะครับกับ ประมาณนี้นะครับให้มันเหยียบไปประมาณนี้เบียดนะเบียดจะหน่อยนะครับ นี่เขาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็เสนียเกือบได้แล้วครับ แล้วก็เหยียบไปนะครับเหยียบไปคือเก่าครับ ก็ว่างผ่านครับ ตัวนี้เกียร์ที่ผมปั่นเป็น2เห็ดนะครับ หรือ2กระต่ายนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ รอบนี้นะครับถ้าอ้อมได้2รอบนะครับไปกลับแล้ว รอบนี้ก็คือยื่นกลางนะครับก็ให้ระวังกลางนะครับกลางรถก็คือ ให้ส่วนของ กระบอกยกผานหน้านะครับ ให้มันตรงไปกับร่องนะครับแล้วก็ปั่นไปเลยนะครับ นี่ครับ ก็สิได้ประมาณนี้นะครับร่องกลางก็หายแล้วนะครับ เขาก็ปั่นไปปกติเลยครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการเทคนิคการปั่นหน้านะครับ ข้อของข่าวนะครับ หลายคนอาจสิปั่นเป็นแล้วนะครับคลิปนี้เหมาะสำหรับ มือใหม่มือเก่านะครับเบิ่งได้เบิดนะครับ เสียงคอก็สิประมาณนี้นะครับ ดังบ่แห้งนะครับผมตัดคอลั่นแล้วผมสร้างพักขึ้นมาใหม่นะครับ ทุกอย่างนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันล้วนมีการเปลี่ยนแปลงนะครับงานก็คือกันนะครับ งานถ้าเฮาบ่พัฒนาฝีมือนะครับบ่ปรับปรุงฝีมืองานเฮาก็สิหายนะครับ จากที่เขาเคยใส่บริการเฮา เขาก็สิบ่กลับมาใส่นะครับเพราะว่า เวลาเฮ็ดงานเฮาบ่ใส่ใจกับงานนะครับ นี่ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับสำหรับ คนที่ออกรถไถมารับจ้างนะครับ แต่ประมาณนี้นะครับก็ ร่องกลางก็ถือว่าครบเสมอนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ รถไถนะครับ เพราะมันสายรับจ้างคือกันนะครับบ่ควรที่สิมา ตัดราคากันนะครับ ตัดราคากัน การแถวบ้านก็มีนะครับผมก็ถือตัดราคามาหมาดๆนะครับ ผมปั่นไร่ละ250นะครับแต่เขามาตัดลง200ก็บ่เป็นหยังครับ ผมก็บ่ซีเรียสนะครับ ที่กล้ามาตัดนะครับตัดราคานั่นมันอาจสิได้งานนะครับแต่ถ้ารถเสียมานะครับ ผมกล่าวเอาได้เลยนะครับว่าบ่คุ้มนะครับ เพราะว่าผมก็เจอมากับตัวเจ้าของแล้วนะครับ รถไถนะครับรถไถ ในการรับงานเขาต้องรับให้ซ้ำหมู่เขาครับ อย่าไปตัดนะครับเขาสิว่าเขาได้ครับ ตัวนี้นะครับคือคุยกันแล้วนะครับรถในบ้านทุกคันนะครับ ยื่นที่250นะครับแต่ว่ารถทางอื่นนะครับมาตัดลง200นะครับ บ่ได้ว่าหยังนะครับ ก็ ให้ลองไปเลยนะครับ การที่เฮาสิได้งานนะครับบ่แม่นว่าต้องแล่นรถหลายๆคันนะครับ ครับคลิปนี้ก็ให้ลองคิดเบิ่งนะครับว่า ถ้าเกิดเฮาแล่นหลายคันนะครับมันสิเกิดหยังขึ้นนะครับ หนึ่งนะครับ น้ำมันของเฮามันก็ น้ำมันนะครับมันอาจสิ เสียน้อยกว่าแล่นคันเดียวครับ แต่นะครับแต่คันมันได้งานไวก็จริงครับแต่มันสิมี ข้อเสียนะครับตามมาก็คือว่า เวลา เฮ็ดงานนำกันแล้วนะครับ เห็นเงินนะครับ บางเทื่อก็อยาก บางเทื่อก็หักหลังกันนะครับกินนำกันบ่ด้นนะครับ ไปแพ็คคู่นะครับ แต่ถ้ามีรถ2คันนะครับ2คันรถมี 2คันก็ดีไปนะครับก็รับเต็มๆนะครับรับเต็มๆ แต่ถ้าคิดว่า ต่างคนต่างมีรถแล้วมาแล่นในกันนะครับหากินนำกันได้บ่ด้นครับ สิมาขัดแย้งกันเรื่องเดียวๆนะครับเรื่องเงินนะครับ ไล่บ่ลงโต้นะครับค่าน้ำมันบ่ลงโต้คนแหน่ไปปั่นกับรถเสียนะครับรถเสียก็อยากได้ซัมมูเขานะครับ ก็อยากได้ซัมมูมันก็เป็นไปบ่ได้นะครับ ในการที่เฮาแล่น หลายๆคันนะครับถ้ารถเฮาเสียนี่ เฮาเสียงานของเฮายังบ่พอนะครับเฮายังเสียเงินเสียอะไรอีกนะครับ เสียสองเด้งนะครับ เสียสองเด้งนะครับแตกต่างจากแลนคันเดียวนะครับคือผมนี่แลนคันเดียวนะครับ ไปเรื่อยๆครับ บ่เฝ้านะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับสำหรับผมปั่นหน้า แต่ถ้าตัวนี้ก็คือว่า มันเป็น ตัวนี้ก็ปั่นมานะครับประมาณ4ไร่นะครับ4ไร่ที่ผมเดินรถซาๆนี่บ่แม่นหยังนะครับ หญ้ามันหลายครับ ต้องเอาหญ้าลงให้เบิดครับ รอบที่ใส่ก็สิประมาณ 2,500 นะครับ แต่ว่าไม้นี่เสียนะครับ ไม้ขึ้นไป 3,000 กว่าแล้วครับ รอบยามผมปั่น น่าจะสายไม้นะครับมันขาดนะครับสายเข็มไม้ กะสิมีนะครับมีทางด้าน FC นะครับหลายคนก็ ทักมาถามว่า คอนะครับเฮ็ดแบบใดนะครับพักคอพักนี่เฮ็ดแบบใดนะครับ ตัวนี้คือผมทดลองมาแล้วนะครับว่า ต้องอยู่ประมาณใดนะครับจังเสียงสินุ่มนะครับ กะลองให้พี่น้อง FC นะครับคิดเบิ่งนะครับ ที่ผมใส่นี่เป็นท่อ 3 นิ้วนะครับ3 นิ้วโต้พักนะเป็น3 นิ้วนะครับ3 นิ้วใส่ใน 2.5 2.5แล้วก็ ลดลงมา1 นิ้วครึ่งนะครับ เพื่อที่สิออกมาหาคอนะครับ กะเริ่มต้นก็คือ3 นิ้วนะครับ ใส่2.5 2.5นี่ก็คือเขาเชื่อมปิดนะครับเชื่อมปิดทำพอดลมนะครับ ที่ทำพอดลมให้มันซับเสียงนะครับ คือเชื่อมปิดแล้วก็เจาะหูนะครับ หูที่ผมเจาะกะ หูที่เจาะกะประมาณ บ่หอด30หูนะครับประมาณ20หูนะครับ สูตรที่ผมใส่ก็คือ54นะครับ54นี่คือหยังนะครับ54นี่คือรูนะครับ เพื่อที่เสียงมันซับเสียงนะครับ ก็ ถ้าไปเจาะหลายนะครับเจาะหลายมันก็บ่ได้นะครับ บางคนนะครับบางคนก็ว่า ใส่หูหน่อยนะหูหน่อย เจาะหลายๆกับซับเสียงได้นะครับครับผม มันก็ซับเสียงได้อยู่นะครับแต่ ถ้าให้ว่านะครับก็คือว่าความร้อนนะครับ ความร้อนของเครื่องยนต์นี่มันสิออกบ่ทันนะครับเพราะหูมันน้อยนะครับ ตัวนี้นะครับผมทดลองมาแล้วนะครับ แล้วก็มี FC นะครับ FC ท่านหนึ่งนะครับทักเขามาถามว่า ไอ้ครับพอดีผมก็เฮ็ดพักแล้ว แต่ว่า มันเปลืองน้ำมันนะครับ ผมก็เลยถามไปว่า มันเป็นหย่อนหยังพักข้างในนี่ใส่เหล็ก จักหุนนะครับจักนิ้ว เขาก็ตอบมาว่า 2.5 นะครับ 2.5 นิ้วนะครับ 2.5 ลดขนาดลงมา ใส่นี่เขาใส่2นิ้วนะครับ2นิ้วกะว่าง่ายๆนะครับก็คือว่า แห้งน้อยนะครับใส่น้อย ความร้อนนะครับ ความร้อนยิ่งสะสมนะครับเพราะว่ามันบ่โล่งนะครับ ความร้อนยิ่งสะสมนะครับแล้วก็ผมถามไปว่า แล้วผมก็ถามไปว่า เจ้าเจาะหูนี่ ใส่อีหยังเจาะนะครับ FC นั่นก็ตอบมาว่าใส่เป็นตะปูซีนะครับเจาะหูบ่ต่ำกว่า20หู เจาะมั่วมาว่า เจาะมั่วนะครับเจาะมั่วบัดนี้นี่ ตะปูซีนะครับตะปูซีมันก็น้อยนะครับ ตะปูซีมันน้อยนะครับ พอมันน้อยนะครับแบบพอมันน้อย ความร้อนมันออกบ่ทันนะครับเสียงที่ได้นะครับเสียงที่ได้มันก็ซ้ำกับเขาใส่ข้อลั่นนะครับ เสียงที่ได้ก็ซ้ำกับใส่ข้อลั่นเลยครับ เพราะว่าหยังนะครับเพราะว่าหูน้อย หูน่ะมันน้อยนะครับ หูมันน้อยแป๊บมันน้อยนะครับ แล้วบัดที่นี่ เครื่องยนต์นะครับกำลังอัดแต่ละเทื่อนี่มัน ก็มหาศาลอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็ ขออนุญาตนะครับเทียบกล่องแป๊บนึงครับ ก็คือว่าเวลาเครื่องยนต์นะครับ มันได้มีการอัดหรือการจุดระเบิดนะครับ แฮงผลักแต่ละเทื่อ ที่ว่าเฮ็ดให้ลูกสูบกลับลงไปได้นี่มันต้องมหาศาลนะครับ ก็มันคล้ายๆกับเราใส่คอลั่นแบบใดนะครับ เมื่อเฮ็ด เมื่อเจาะรูไปแล้ว ก็คือไส้เฮามันน้อยนะครับ มันน้อย บัดทีนี้ยิ่งท่อนะครับ ท่อที่เฮ็ดเป็นพักนี่เป็น 2 นิ้วครึ่งนะครับ คิดภาพออกบ่นะครับว่าช่องลมนะครับ ช่องลมที่สิให้มันซับเสียงนี่มันน้อยนะครับ มันก็บ่สามารถซับได้นะครับ สาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่มันเปลืองน้ำมันกว่าเก่านะครับ ก็เพราะว่าหยังนะครับ เพราะว่าท่อมันโล่งแฮงนะครับ ท่อมันโล่งแฮงนะครับ ท่อโล่งแฮงก็มีส่วนนะครับเฮ็ดให้เปลืองน้ำมันนะครับ โล่งแฮง ดังแฮงเกินไปก็บ่ดีครับ ควรที่สิเฮ็ดให้มันดังแบบพอดีนะครับ คันดังแฮงหลายก็บ่ดีครับ ท่อ ถ้าบ่เชื่อผมนะครับ ก็ให้พี่น้อง FC นะครับ ลองไปทดสอบเบิ่งก็ได้นะครับ ลองใส่ท่อดังๆ นะครับ ดังๆ แบบโล่งๆ นะครับ โล่งๆ คือท่อลั่นเขาเฮ็ดขายกันทั่วไปนะครับ แบบบ่มีพักนี่ลองใส่เบิ่งนะครับ เปลืองน้ำมันนะครับ โคตรเปลืองเลยล่ะครับ โคตรๆ เลย เพราะผมทดลองมาแล้วตัวนี้ พักตัวนี้นะครับ ผมก็บอกไปแล้วนะ ก็ใส่กะเจาะฮูกะ ฮูกะบ่ใหญ่ปานใดนะครับ กันฮูกะประมาณส่ำ ฮูที่ผมเจาะก็ประมาณส่ำเทียนนะครับ ส่ำเทียน เทียนเล่มใหญ่นะครับ กะฮูประมาณนั้นนะครับ กะใส่สูตร 5 4 นะครับ สี่แถว สี่ฮูนะครับ สี่ฮูห้าแถว ขนาดของพักนะครับ ที่ผมเฮ็ดกะบ่ใหญ่แฮงนะครับ กะพอ 3 นิ้วนะครับ ยาวก็ประมาณ สักประมาณ 15 เซนนะครับ แม่นบ่วะ ประมาณ 15 เซน 20 เซนนี่แหละครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าฮอด 5,000 นะครับ 5,000 ซับผมอาจสิแจกก็ได้นะครับ ก็พี่น้องนะครับ ก็ซอยกันดันนะครับ ฮอด 5,000 ซับมื้อใด เฮ็ดให้มื้อนั้นนะครับ หรือ FC นะครับ ท่านใดก็ที่อยากได้นะครับ ก็ทักเข้ามาทางเฟซบุ๊กนะครับ ว่าอยากได้ท่อนะครับ ผมสิเฮ็ดแค่พักไว้ให้นะครับ ให้พี่น้อง FC ไปตัดใส่คอลั่นเอาเองครับ ตัดคอลั่นแล้วก็จับองศาเอาเองนะครับ สำหรับสายช่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าบ่มีประสบการณ์นี่ผมบ่แนะนำนะครับ มันสิเสียของ โอเคครับผม คลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการบอกเทคนิคนะครับ การปั่นกบร่องกลาง แล้วก็สูตรการเฮ็ดคอท่อนะครับ พอคร่าวๆ นะครับ ดึงในมุมนี่ผมสิใส่เป็นสองเตานะครับ แล้วก็จวดออกเลยครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ